การใช้งาน Microsoft Office Word เบื้องต้น สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จัดทำโดย นายสุภชัย เกตดี ครูชำนาญการพิเศษ ประกอบไปด้วยหัวข้อดังนี้ เปิดโปรแกรม Microsoft Word รู้จักส่วนต่างๆของหน้าจอ การพิมพ์ข้อความ การใช้คีย์บอร์ดเบื้องต้น การเปลี่ยนขนาดและรูปแบบตัวอักษร การขึ้นบรรทัดใหม่ การลบข้อความ การบันทึกงาน การปิดโปรแกรม และให้นักเรียนสร้างชิ้นงาน ตามตัวอย่างกิจกรรมสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เปิดโปรแกรม Microsoft Word 1. คลิกปุ่ม Start เริ่มต้น 2. เลือก Microsoft Word 3. จะเห็นหน้ากระดาษสีขาวสำหรับพิมพ์งาน รู้จักส่วนต่างๆของหน้าจอ หน้ากระดาษ พื้นที่สำหรับพิมพ์ข้อความ เมาส์ใช้คลิกเลือกคำสั่ง แป้นพิมพ์ ใช้พิมพ์ตัวอักษร แถบเมนูมีปุ่มตัวอักษร ตัวหนา ขนาดตัวอักษร การเปลี่ยนขนาด และรูปแบบตัวอักษร เลือกข้อความที่ต้องการ เลือกตัวหนา B ตัวเอียง I ขนาดตัวอักษร เช่น 16 18 การขึ้นบรรทัดใหม่ กดปุ่ม Enter บนแป้นพิมพ์ ข้อความจะย้ายไปบรรทัดใหม่ การบันทึกงาน 1. คลิกไฟล์แฟ้ม 2. เลือก Save บันทึก 3. ตั้งชื่อไฟล์ เช่น งานของฉัน 4. คลิก Save การปิดโปรแกรม 1. คลิกปุ่ม X มุมขวาบน 2. ถ้ายังไม่ได้บันทึกให้กด Save ตัวอย่างกิจกรรมสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 พิมพ์ชื่อสกุล ตัวเอง พิมพ์ระดับชั้นห้อง เลขที่ และพิมพ์โรงเรียนฤทธิยวรรณาลัย เปลี่ยนตัวอักษรให้เป็น ตัวหนา ตัวเอียง ขีดเส้นใต้ และสีสวยงาม